สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์แบบตะวันตกกับอาจารย์มีมี่นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปประจำของชาวราศีมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบ มีนาคมค่ะ ก็ต้อนรับเข้าสู่เดือนกรกฎาคมนะคะ อาจารย์เปลี่ยนชื่อแล้วนะ จากมิมี่ heallamee เป็นอาจารย์มีมี่เมธมันตรานะคะ ซึ่งหมายถึงมนตราแห่งความเมตตานั่นเองละค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีพลังงานเรื่องดวงดาวเนี่ยอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างไปดูกันค่ะ เอาละเรามาดูพลังงานของดวงดาวนะ การโคจรของดวงดาวที่เกิดปรากฏการณ์ใดๆขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยค่ะ วันที่สองกรกฎาคมนะ จะเกิดฟูลมูนนะ พระจันทร์เต็มดวงนะคะ ขึ้นในราศีมังกรนะ สิบองศาราศีมังกร ราศีมังกรเป็นธาตุดิน เกิดฟูลมูนขึ้นในราศีธาตุดิน ความหนักแน่น ความซีเรียส ความมั่นคง จะเกิดขึ้นแน่นอน แต่บังเอิญเจ้าดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีมังกร ตอนนี้เขา retrograde คือเขาโคจรถอยหลังนะ ตั้งแต่เดือนที่แล้ว สอง เดือนที่แล้วแล้วล่ะค่ะนะ เพราะฉะนั้นฟูลมูนครั้งนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลดีสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นฟูลมูนที่มาเพิ่มความกดดัน มาทำให้คุณเห็นอะไรชัด มาทำให้คุณมีวินัยอะไรอย่างนั้นมากกว่านะคะ หลังจากนั้นวันที่ สิบ กรกฎาคมนะ เจ้าดาวอังคารดวงนี้นะ ดาวพลังงานเทพเจ้าแห่งมาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันธาตุดินเช่นกัน คุณจะสังเกตว่าพลังงานตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยจะเกิดขึ้นในราศีธาตุดินทั้งหมดเนาะ อังคารเข้าสู่ราศีกัน บ่งบอกถึงลักษณะของความจู้จี้จุกจิก หรือการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดระเบียบ อังคารเป็นพลังงานเป็นเทพเจ้าแห่งมา พอเข้าสู่ราศีกัน การที่คุณอยากจะจัดระเบียบ การที่คุณอยากจะอยู่ในกรอบ ผสานกับพลังของฟูลมูนในราศีมังกรเนี่ย อาจารย์ว่าค่อนข้างที่จะสเตรสในบางคนนะคะ คือค่อนข้างจะเครียดในบางคน หรือมีความกดดันอะไรในบางคนเนาะ ทีนี้เนี่ยคลิปที่แล้วเนี่ย คลิปเดือนที่แล้วเนี่ยมีหลายท่านคอมเมนต์หาอาจารย์มาว่าอาจารย์พูดไทยคำอังกฤษคำฟังไม่ค่อยเข้าใจเลย อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์จะพยายามนะคะ แต่ภาษาอังกฤษที่อาจารย์ใช้มันเป็นศัพท์เฉพาะทางโหราศาสตร์ในบางครั้ง คือถ้าอาจารย์ไม่พูดเลยเนี่ยมันมันก็จะสื่อสารเป็นแบบไทยเนี่ยมันก็ได้แหละ แต่ว่าอรรถรสอ่ะ อรรถรสอ่ะนะคะ อาจารย์ไม่ได้อยากจะโชว์พาวว่าเออมันต้องภาษาอังกฤษเป๊ะอะไรไม่ใช่นะ แต่มันเป็นโหราศาสตร์แบบตะวันตกโอเค ต้องเข้าใจก่อนว่าอาจารย์กำลังดูโหราศาสตร์แบบตะวันตกคือแบบฝรั่งนะคะแบบสากล เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้ยากที่จะไม่มีคำภาษาอังกฤษเลยเนาะ แต่อาจารย์จะพยายามพูดอังกฤษแล้วก็แปลเป็นไทยให้อีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เข้าใจ มากๆยิ่งขึ้นเนาะทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นวันที่สิบกรกฎาคมดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีกันวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเจ้าดาวพุธดวงนี้ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ร่วมกับดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีสิงห์อยู่แล้วนะคะส่งผลที่ดีมากๆต่อหลายๆคนในเรื่องของการเดินทางการเจรจาการสื่อสารใดๆนะคะวันที่สิบแปดกรกฎาคมก็จะเกิดนิวมูนพระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่อยู่ในราศีกรกฎนะยี่สิบสี่องศายี่สิบห้าองศาราศีกรกฎ ส่งผลต่อการเริ่มต้นใหม่โดยเฉพาะราศีธาตุน้ำทั้งหมดกรกฎมีนพิจิกคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์การที่จะ set up จะ settle จะมีการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณนะโดยเฉพาะ พวกราศีธาตุน้ำอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วล่ะจะส่งผลที่ดีกับคุณมากๆเลยนะคะหลังจากนั้นยี่สิบสามกรกฎาคมนี่เจ้าดาวศุกร์ดวงนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ลบก่อน เจ้าดาวศุกร์ดวงนี้เนี่ยเจ้าดาวศุกร์ดวงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะวาดมองไม่เห็นเห็นไหมเนี่ยดวงนี้นะคะเจ้าดาวศุกร์ดวงนี้นะคะเจ้าดาวศุกร์กำลังจะ retrograde ก็คือโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมจนถึงวันที่สี่ กันยายนสี่ September นะประมาณสี่สิบกว่าวันนะก็คือกินเดือนสิงหาทั้งเดือนเวลาที่เจ้าดาวศุกร์โคจรถอยหลังเนี่ยมันส่งผลมากมายดาวศุกร์เป็นดาวของความรักนะเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการเงินเงินสด cash flow นะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความงามความสวยงามหรือว่างานมงคลการแต่งงานก็ได้นะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรถอยหลังหรือว่า retrograde แปลว่าโคจรถอยหลังนะคะตั้งแต่ยี่สิบสามกรกฎาคมจนถึงสี่กันยาเนี่ยทุกๆราศีอิทธิพลจะใกล้เคียงกันคือหนึ่งคุณอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆย้อนกลับแฟนเก่าหัวหน้าเก่าความคาราคาซังย้อนกลับสองปมการเงินใดๆที่ยังสะสางไม่จบย้อนกลับมาหาคุณโดยเฉพาะคนที่มีเรื่องหนี้สินคุณจะต้องเอาตัวเองเข้าไปจัดการมันนะฮะการลงทุนอาจจะไม่แนะนำมากๆเลยในช่วงที่ดาวศุกร์โคจรถอยหลังหรือแม้กระทั่งเรื่องของความงามการทำศัลยกรรมอาจารย์จะบอกว่าถ้าเกิดว่าทำก่อนล่วงหน้านั้นได้ก็จะดีมากๆบางราศีอาจจะส่งผลน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงคุณนะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะส่งอิทธิพลนะคะจะส่งอิทธิพลไม่มากก็น้อยนะการที่ดาวศุกร์โคจรถอยหลังเนี่ยปีที่แล้ว ดาวศุกร์ไม่ได้ retrograde เลยนะคะปีนี้ retrograde แค่สี่สิบกว่าวันก็คือโคจรถอยหลังแค่สี่สิบกว่าวันแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเตรียมตัวต้อนรับพลังงานโดยเฉพาะชาวราศีพฤษภชาวราศีตุลเนาะเพราะสองราศีนี้มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าลัคนาตัวเองนะคะก็จะส่งผลชัดเจนกับตัวเองมากๆเลยล่ะ หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ ปลายเดือนนะ เจ้าดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ก็จะส่งผลต่อพลังงาน ความกระชุ่มกระชวย ความสุข หรือพลังงานในรูปแบบของการเฉลิมฉลองการสังสรรค์ก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นในระดับประเทศหรือระดับโลกเลยก็ได้นะคะ ดาวอังคารก็อยู่ในราศีกันอีกนะ ก็ส่งผลในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน นอกจากพลังงานในเชิงบวกแล้วยังมีพลังงานที่ส่งผลในเชิงลบได้ด้วยเช่นกันนะคะ เนื่องจากตลอดทั้งเดือนเลยคุณจะเห็นว่าเจ้าดาวอังคารเห็นไหมคะเนี่ย ดาวอังคารทำมุมเล็งกับดาวเสาร์อยู่เนี่ยนะคะอังคารในราศีกันจะทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังอยู่ในราศีมีนนะ มุมเล็งคือมุมหนึ่งร้อยแปดสิบหมายถึงมุมตรงข้าม opposite เนาะตรงข้ามกัน มันจะย้อนแย้งมันจะขัดแย้งกัน อังคารคือพลังงานความรุนแรง ดาวเสาร์คือเจ้าแห่งระเบียบวินัยคืออ่าคนที่จะมาตีกรอบให้คุณ เป็นเป็นดาวแห่งการทำลายอย่างหนึ่งเนาะการที่ทำมุมเล็งกันเนี่ยอุบัติเหตุนะฮะอาการเจ็บป่วยโรคภัยความไข้เจ็บหรือการกดดันความตึงเครียดก็สามารถเกิดกับเกิดกับคุณหลายๆคนได้เช่นกันนะคะ อังคารกับเสาร์เล็งกัน ตลอดทั้งเดือนเลยล่ะนะคะ แล้วอังคารดวงนี้ยังทำยังคงทำมุม square เนี่ยเส้นนี้นะคะทำมุม square กับยูเรนัสที่อยู่ในราศีพฤษภธาตุดินเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ส่งผลตลอดทั้งเดือนเช่นกัน คือเป็นพลังงานความรุนแรง พลังงานของเรื่องของโทสะอารมณ์ความใจร้อนนะหรือปัญหาสุขภาพ เดือนนี้ทั้งเดือนแหละนะฮะหลายๆราศีเจอเรื่องนี้ เดี๋ยวไปดูแต่ละราศีกันค่ะ ในเรื่องแรกเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ชาวลัคนาชาวลัคนาราศีมีนอาจจะไม่ได้เด่นโดดเด่นด้านการเงินสักเท่าไหร่นักนะคะ แม้ว่าดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรถอยหลัง ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวการเงินก็จริงนะฮะแต่ในในพื้นดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวการเงินจริงๆ ดาวที่เป็นเจ้าลักษณ์ของเรือนการเงินคือดาวอังคารเนาะอังคารจะมีอิทธิพลโดดเด่นมากกว่า แล้วอังคารย้ายเข้าในเรือนที่เจ็ดแสดงว่าการเงินที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนเกี่ยวข้องกับ partner จะมีความโดดเด่นมากกว่าการเงินที่เป็นเงินเงินส่วนบุคคล โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเป็นคนมีคู่อยู่แล้ว มีแฟนมีครอบครัวแล้วนะ การเงินครอบครัว การเงินของแฟนคุณของคู่คุณ จะมีความโดดเด่นในการ support ในการเข้ามาเกี่ยวข้องคุณได้มากกว่านะคะ ถ้าเป็นการเงินส่วนตัวอาจารย์ว่าไม่เด่น ทีนี้เนี่ยมันเกิด solar eclipse คือสุริยุปราคาเต็มดวงขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ สุริยุปราคาเต็มดวงหมายถึงการการเริ่มต้นใหม่ แล้วเกิดขึ้นในเรือนการเงินของคุณ ซึ่งหมายถึงว่า ชาวลัคนาราศีมีนหลายคนเนี่ยมีการเริ่มต้นทางการเงินใหม่ๆเรียบร้อยมาแล้วนะหลายคน ซึ่งถ้าใครใครที่ยังไม่มีการเริ่มวิธีการหาเงินแบบใหม่ การหารายได้แบบใหม่ หรือโอกาสทางการเงินแบบใหม่เนี่ยก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็กรกฎาและก็สิงหาอีกเดือนหนึ่งมีโอกาสจะเกิดในสิ่งเหล่านี้ขึ้นได้ด้วย การเงินไม่ค่อยเด่นค่ะเดือนนี้ไม่เด่นหมายความว่าไม่ได้เลวร้ายแล้วก็ไม่ได้ดีถึงขีดสุดนั่นเองล่ะนะคะ ทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยโคจรถอยหลังอยู่ในเรือนตัวคุณเองอ่ะในราศีมีนเนี่ยเนปจูนก็โคจรถอยหลังอีกเนปจูนเป็นดาวประจำตัวคุณเนปจูนโคจรถอยหลังเสาร์ก็ถอยหลังในเรือนตัวคุณเองอ่ะ มันเพี้ยนๆหน่อยอ่ะอึดอัดหน่อยมันรู้สึกว่าช้าติดขัดยืดเยื้อ ยาวนานรอคอยแล้วคอยอีกไม่ได้สักทีนึงอื่นๆ มันมันมันไม่ไปข้างหน้าเต็มที่สักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งพลังงานนี้มีนอาจจะต้องรับมันอยู่จนถึงประมาณสิ้นเดือนตุลาคมเลยนะสิ้นเดือนตุลาคมเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำใจให้สบายๆนิ่งๆ Let's go go with the flow นะคะปล่อยให้มันเป็นไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเอง ทีนี้ในเรื่องของการงานในเรือนการงานของคุณดาวศุกร์ย้ายเข้า retrograde นะคะถอยหลังโคจรกลับมาในเรือนการงานโดยเฉพาะคนที่ทำงาน routine เป็นลูกจ้างทำงานประจำนะคะคุณก็จะเจอกับลักษณะของเหตุการณ์ในเรื่องของปัญหาเก่ากลับมาเล่าใหม่งานที่แก้ไม่จบย้อนกลับมาให้คุณทำใหม่งานที่คุณทำส่งกลับไปแล้วโดนตีกลับมาใหม่อะไรประเภทนี้นะคะซึ่งดาวศุกร์ย้อนกลับเข้ามาในเรือนการงานการทำงานเป็นทีมถือว่าดีมากนะคะการทำงานเป็นทีมหลายคนเนี่ยจะมีโอกาสการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับตำแหน่งงานหรือการเพิ่มงานก็ได้นะคะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่านั่นแหละมันเหมือนกับว่ามันยังไม่จบสิ้นน่ะไองานที่คุณทำยังไม่จบสิ้นน่ะยังต้องมีการแก้ไขยังต้องมีการดูอีกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในช่วงตั้งแต่ยี่สิบสามกรกฎาคมถึงสี่กันยาเนี่ยอาจารย์แนะนำเนาะถ้าคุณมีการเริ่มได้รับการมอบหมายให้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ทำงานอะไรใหม่อาจารย์อยากให้คุณทำให้มันเนียบไปเลยอ่ะคือแบบตั้งสมาธิตั้งใจตั้งสติทำกับมันไปเลยค่ะเพราะไม่งั้นนะคุณต้องกลับมาแก้อีกไม่จบไม่สิ้นยืดเยื้อยาวนานนะคะอืม ฟูลมูนในเรือนที่สิบเอ็ดตั้งแต่ต้นเดือนวันที่สองกรกฎาคมหมายถึงการที่คุณอาจจะไปโฟกัสหรือไปเห็นเป้าหมายของคุณชัดมากขึ้นนั่นเองนะคะอยู่ๆชาวราศีมีนเนี่ยอึดอัดนั่นแหละล่าช้านั่นแหละไม่ได้ดั่งใจนั่นแหละเดือนนี้นะคะแต่อยู่ๆเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเห็นเป้าหมายฉันชัดนะจากที่ไม่รู้ว่าฉันต้องการอะไรกลายเป็นฉันรู้นะว่าฉันต้องการอะไรตอนนี้แต่วิธีการที่คุณจะไปให้ถึงสิ่งที่คุณต้องการคืออะไรอันนั้นอีกเรื่องนึงนะคะ คุณต้องลงมือทำนะคะชาวราศีมีนเดือนนี้ต้องลงมือทำมากๆเลย ดาวอังคารย้ายเข้าในเรือนที่เจ็ด partner หุ้นส่วนแฟนคู่รักคุณระวังคำว่าอีโก้คุณจะไปใช้อีโก้กับแฟนกับ partner หุ้นส่วนที่ทำธุรกิจร่วมกันก็ได้นะ บางทีขัดแย้งกันทางอัตตานะขัดแย้งกันด้วยอีโก้ขัดแย้งกันด้วยความเห็นไม่ตรงกันอะไรบางอย่างนะอาจารย์ให้ key หลักเลยนะคะเดือนนี้อีโก้อีโก้ที่คุณจะใช้กับ เพื่อนที่เป็นหุ้นส่วนการงานอีโก้ที่คุณจะใช้กับแฟนมันสามารถบั่นทอนทำลายคุณได้เลยเพราะว่าเสามันอยู่ในตัวของเรือนชะตาเรือนที่หนึ่งของคุณแล้วอังคารเข้าเรือนเจ็ดมันเล็งกันพอดีเป๊ะ สิ่งนี้แหละสามารถทำลายความสัมพันธ์ของคุณได้เลยทำลาย break relationship ได้เลยนะคะต้องระมัดระวังอัตตาดีๆในเรื่องของครอบครัว ในเรื่องครอบครัวเกิด New Moon ในเรือนที่ห้าการเริ่มต้นใหม่ใดๆเรื่องของงานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์โดยเฉพาะเกี่ยวกับเด็กๆจะดีมากเลยนะคะแล้วเกิด New Moon ในเรือนที่ห้าแบบนี้นะคะอาจารย์มองว่าหลายๆคนตั้งใจจะมีลูกคุณมีเกณฑ์นะคุณมีเกณฑ์นะอืมลองดูนะคะมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าตั้งครรภ์ได้ในช่วงนี้ตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคมนะคะตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคมนับไปสิบห้าวัน สิบแปดกรกฎาคมนับไปสิบห้าวันดีนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนที่หกเรื่องปัญหาสุขภาพอาจารย์มองว่า มันมีเกณฑ์ในหลายคนที่สามารถเจอกับโรคเก่ากลับมาเล่าใหม่เหมือนกัน เออโรคภัยเดิมที่เป็นอยู่นะคะมันสามารถย้อนกลับมาเล่าใหม่กับคุณได้เช่นกันก็ระมัดระวังถ้าใครรู้สึกตอนนี้มันมีพลังงานนั้นแล้วนะเอ้ยรู้สึกฉันจะเป็นโรคเก่าไหมฉันเคยเป็นอันนี้แล้วจะย้อนกลับมาไหมมันยังเป็นโรคที่หายไม่สนิทหายไม่ขาดคุณก็ระวังไว้เลยค่ะเพราะมันมีเกณฑ์ตรงนั้นเกิดขึ้นจริงๆอืม นะโอเคทีนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ซิชาวลัคนาราศีมีนเนปจูนดาวประจำตัวคุณก็โคจรถอยหลังดาวเสาร์ก็โคจรถอยหลัง มึนๆอื่นๆหน่อยเดือนนี้มันไม่เต็ม พลังมันไม่เต็มที่นิดนึงนะคะ อ่ะ โอ้ สิบถ้วยไพ่ครอบครัวปรากฏขึ้นมานะคะเมื่อไพ่สิบถ้วยปรากฏขึ้นมาในเรื่องของครอบครัวแสดงว่าครอบครัวจะค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับคุณเห็นไหมเนี่ยความสนุกสนานเด็กๆปาร์ตี้งานเฉลิมฉลองหรือการให้กำเนิดบุตรนะคะอันนี้เลยค่ะจักรวาลกำลังบอกคุณว่าใช่เลยใช่เลยมันดีมากเลยนะ คุณดูสิ พ่อแม่แล้วก็ลูกสองคนเห็นไหมเนี่ยสนุกสนานจัดปาร์ตี้รื่นเริงกันเห็นไหมคะ ดีงาม อ่า The X of Swords ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาปรากฏมาในเรื่องของการงานเอาล่ะอาจารย์บอกไปแล้วว่าการงานของคุณเนี่ยมีโอกาสการปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นการเพิ่มเงินเดือนการทำงานเป็นทีมคือดีมากแต่ให้ระวังเรื่องของภาระการงานที่มันจะไม่จบมันแก้ไม่จบมันคาราคาซังเนาะ ถ้าภาษาของคนใต้คนภูเก็ตเรียกไม่ตายงานไม่ตายงานคืองานไม่ตายสักทีคืองานไม่จบสักทีนั่นเองเนาะเออนะคะเนี่ยแต่หนึ่งดาบขึ้นมาคือคุณสามารถชนะมันได้นะ คุณสามารถชนะมันได้อาจารย์เลยบอกคุณไงว่าถ้ามันมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่อะไรเข้ามาในช่วงนี้นะตั้งแต่ยี่สิบสามกรกฎาคมถึงสี่กันยานะคุณต้องตั้งใจทำมันให้ดีไม่งั้นนะเดี๋ยวมันคาราคาซัง ยืดเยื้อนะคะ The Moon ไพ่ใบนี้หมายถึงอารมณ์ความคลุมเครือนะคะ มีนเป็นราศีธาตุน้ำเช่นเดียวกับกรกฎและก็พิจิก สิ่งสำคัญที่ทำให้มีนขึ้นลงได้ง่ายคืออารมณ์แต่ไม่เท่ากรกฎ และก็ไม่โหดร้ายเท่าพิจิก แต่มีนจะมีความอ่อนไหวมาก คือคุณอาจจะเจอกับความกดดันอะไรบางสิ่งบางอย่างก็เป็นไปได้นะอาจารย์มองนะคะ แล้วคุณก็เอาไปดำดิ่งอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณจนกระทั่งคุณไปจมปลักจมทุกข์กับมันอะไรประเภทเนี้ย อันเนี้ยระวังระวังเรื่องราวตรงนี้ดีๆนะคะมีน อืม ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจารย์ขอ Oracle สามใบสิ Description การหลอกลวงในความสัมพันธ์ การหลอกลวงในความรัก หรือการที่รักเขาข้างเดียวก็ได้นะคะ ทีนี้ดาวศุกร์เข้าโคจรกลับเข้ามาในเรือนที่หก เอ่อ มันยังไม่ถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ ทีนี้ต้องถามว่าคนรักเก่ากลับคืนได้ไหม อาจารย์ว่าไม่อะ มีน มีนไม่ได้เป็นพลังงานคนรักเก่ากลับคืน หรือความสัมพันธ์เก่ากลับคืนนะคะ อืม หลายคนที่เป็นคนที่เขาเรียกว่ารักข้างเดียว รักเขารักเอยเตยหอมอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็ต้องระวัง Soul searching การตามหากันทางจิตวิญญาณ คนที่โสดสามารถจะเจอคู่ได้ค่ะ คนโสดสามารถเจอคู่ค่ะ เพราะอังคารเข้าเรือนเจ็ดอ่า แต่คุณก็ระวังเหมือนที่อาจารย์บอกได้ไหม ว่าคู่ของคุณนะคุณลองไปเจอกับคนที่อีโก้ หรือคุณเอาอีโก้ไปใส่คู่เขา เอาไปใส่คนของที่คุณเจอ หรือว่าคุณอยากครอบงำครอบครองอะไรต่างๆ อะไรประเภทนี้นะคะ We shall meet again คุณดูสิไพ่ใบนี้นะ We shall meet again บ่งบอกถึงพลังงานของการกลับมาเจออีกครั้งหนึ่งเอาล่ะ อาการของอาจารย์ขอแก้นะ ที่อาจารย์บอกว่าดาวศุกร์โคจรถอยหลังนำแฟนเก่าคนรักเก่ากลับมา อาจจะไม่เจอแต่อาจารย์มองว่าหลายคน อาจจะมีเกณฑ์ได้ เพราะไพ่ใบนี้ปรากฏ แสดงว่าคนที่ตั้งเพิ่งเลิกกันใหม่ๆอะอาจารย์ให้เลย คุณไปดูซิ คุณไปดูซิไอ้ตาคนนั้นของคุณเน่ะเกิดในราศีธาตุดินหรือเปล่า มังกร กันแล้วก็พฤษภถ้าเกิดในราศีธาตุดิน หรือเกิดในราศีธาตุน้ำมีนกรกฎแล้วก็พิจิกมีเกณฑ์ย้อนกลับ มีเกณฑ์ย้อนกลับนะคะ ก็ดูซิย้อนกลับมาจะได้คบกันไหม หรือมาเพื่อสะสางปมอะไรกัน หรือมาเพื่อให้คุณเออมาโฉบคุณแล้วก็หายไปอย่างเงี้ยนะ ก็ลองพินิจพิเคราะห์ตรงนั้นดู โอเค เอาล่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ ฝากคอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อยนะคะ แล้วก็เป็นการกระตุ้นวิดีโอให้คนเห็น เออ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในเดือนหน้า ลาไปแล้วราศีมีนค่ะ เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ